จปวิชาชีพจบใหม่เงินเดือนเท่าไหร่ อันนี้ผมตอบตามประสบการณ์ละกันนะครับ คืออันดับแรกเลยเงินเดือนเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานประกอบการนะครับ ว่าสถานประกอบการที่เราไปทำนั้นนะนะเป็นบริษัทใหญ่หรือว่าบริษัทเล็ก ผลประกอบการยังไงนะครับ อันนี้อันดับแรกเนาะ ข้อที่สองคืองานที่เราไปรับเนี่ยเป็นงานลักษณะไหนนะครับ ถ้าเป็นงานประจำก็จะอีกเรทหนึ่ง ถ้าเป็นงาน ฟรีแลนซ์ ก็จะอีกเรทหนึ่งนะครับ แล้วก็อันที่สาม นะขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถ ในการสัมภาษณ์งานนะครับ จบใหม่เนี่ยบางคนจบใหม่เนี่ยก็ได้เงินเดือนไม่เท่ากันนะ บางคนจบใหม่แต่มีทักษะในการนำเสนอหรือว่า present ตัวเอง นะในในมีความสามารถในการ present ตัวเองอะขายตัวเองอะนะครับ บางคนก็ก็ก็ได้เยอะกว่า หมื่นห้าพันนะบางคน ถ้าบอกว่ามาฝึกงานนะไม่ได้มีทักษะในการ present ในการนำเสนอตัวเองเนี่ยนะ ก็ อาจจะได้ ตามขั้นต่ำของปริญญาตรีนั่นก็คือ หมื่นห้าพัน นะครับ เอ่อในการทำงานจริงเนี่ย มีคนได้น้อยกว่า หมื่นห้าพัน ก็มีนะจปวิชาชีพนะครับแต่ผมอันนั้นผมไม่กล่าวถึงแล้วกันนะนะก็ว่ามันอาจจะ คนละประเด็นกัน นะครับทีนี้คำถามที่น้องถามว่าจบใหม่เนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่นะอย่างที่ผมตอบไปแล้วมาอยู่ สองสาม ข้อเมื่อกี้เนาะมันขึ้นอยู่กับองค์องค์ประกอบดังกล่าวนะครับจปจบใหม่เนี่ยที่ผมเคยเห็นก็มีตั้งแต่ หมื่นห้าพัน จปวิชาชีพนะครับมีตั้งแต่ หมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน นะครับถ้าเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยก็ก็อาจจะได้เยอะหน่อย นะเพราะว่าฟรีแลนซ์เนี่ย เราเข้าใจคำว่าฟรีแลนซ์เนาะฟรีแลนซ์มัน มันเป็นงานที่ ไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะ มันดีคนละแบบนะระหว่างฟรีแลนซ์กับประจำนะครับแล้วแต่ใครชอบละกันนะอันนี้ก็ ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของจปฟรีแลนซ์จปประจำนะ ก็คงจะประมาณนี้นะครับเอ่อถ้าให้ผมระบุเป็นตัวเลขผมคงบอกได้ ได้ไม่ชัดเจนว่าตัวเลขมันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าให้บอกว่าเป็นองค์ประกอบอะไรบ้างสำหรับการเรียกเงินเดือนจปจบใหม่เนี่ยก็ องค์ประกอบ สองสาม ข้อที่ที่บอกมาเมื่อกี้นะครับสถานประกอบการ นะเอ่อรูปแบบงานที่เราทำเป็นงานประจำหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็ ข้อหนึ่งคือ อะไรนะ การนำเสนอตัวเองการ present ตัวเองนะครับว่าเราจะสามารถ present ตัวเองเพื่อที่จะเรียกเงินเดือนได้เท่าไหร่ นะครับนะถ้าจบใหม่ก็ตัวเลขที่ผมให้ไว้คร่าวๆก็คือ หมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน เนาะดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีความสามารถในการเรียกเงินเดือนให้เหมาะสมกับตัวเราได้เท่าไหร่นะครับก็คงประมาณนี้นะครับ